มามาไหน
ผมมาจากโพสต์พอเพจงานทูครับ
คนท้องทำงานทู่
ครับ
สิเสียยาบ่ถามไม่ดี
บอ
ไอ้ตรวจ
เขาพอตายแล้วพี่สี่สิบแล้ว
ไอ้ตรวจนี่พ่อบ่
ตรวจรถค่ะ ตรวจรถ
พ่อกระจับผมไปเลย
อืม
ผมดูดตั้งแต่อายุที่ผ่านยี่สิบกว่าปีแล้วเซามานี่
มีแต่เครื่องมืองานล่ะค่ะอยู่นี่กับถ้วยกับเขาวนี่ เบิ่งเลยค่ะกระเป๋า
มาเจอใส่เนาะ
มาแต่เหตุงานพ้นท้องค่ะ
พ้นท้อง
ค่ะ
แต่งานเกี่ยวกับหยัง
ทูค่ะ อินเทอร์เน็ตค่ะ
อ๋อทูอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
ใครโทรมา
พี่ภูอ่ะ บอกพี่ภูหน่อยดิ โทษเด้อค่ะ
ผู้ไหนผู้ปสบ่
ภูนกเกียร์ค่ะ
บ่ผู้ป
ว่าเสียนใหญ่ปานนั่นหรอกค่ะ บ้านบ้านๆกระเป๋าเงินค่ะ
ครับ เอาเอามาแล้วพอดีผมเช็คลายเซ็นแล้วมันยังเซ็นขาดอยู่เลยให้แกเซ็นเพิ่มอีก
ตอนนี้เบิ่งไป
เบิ่งแล้วค่ะ
เฉพาะหน้าที่ไอไอที่เป็นที่ให้เซ็นใช่ไหม ที่เดียวหน้าเดียว ครับ หน้าโอ้หน้าไอ้ที่มีภาพ cover หรือเปล่าพี่
ข้างรถตู้กำลังดึงเข็มขัดผู้หญิงเสื้อขาว
เรารายงานสถานการณ์ตลอดเลยเนาะ
ออกมา
ผู้รายงานก็ได้แม่นดีว่ะ
ไม่ไกลหรอก ตอนที่กี้ก็อยู่ที่ปั๊มเนี่ยครับ ได้ได้เดี๋ยวผมถึงเฟอร์รี่เดี๋ยวผม
เ
เบาๆแล้วนะครับเครื่องมือ ครับผม
เสื้อผ้าพ่อกางเกงในแล้วค่ะ
นี่คือเป็นยังวะครับพี่
อืมก็ยังก็ที่ว่าติดตรวจสืบยาอีกเนาะ เอาให้เพิ่นสบายใจ ให้เพิ่นตรวจ
โอ้ยบ่แม่ทำนี้ตรวจมันบ่เป็นหยัง
อยู่ไหนล่ะเครื่องตรวจ
อยู่บ้านเพิ่น
อ่ะเจ้าคือว่าเตรียมมาพร้อม
โอ้ตาย
พอถึงหาที่
บ่เจ้า